รับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม ล่าสุดตอนนี้นะฮะแม่ครัวก็ลุยแล้วนี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฟรึบฟรึบฟรึบ ไปผมได้ข่าวว่า เขามีปลาอยู่ตรงนู้นนะ FC
เอาไม้ไหมเนี่ย
ขอไม่หน่อย
เดินไปเหรอ
ใช่ หลังจากที่ฝนตกทั้งคืนนะครับ ฝนตกทั้งคืนได้ข่าวว่า ปลาบืนนะทุกท่าน ไป เดี๋ยวไปดูกันที่บืนเยอะหรือเปล่าเห็นเมื่อกี้ พี่นายวิ่งขึ้นมาเอากระสอบนะครับ ถ้าได้เป็นกระสอบนี้น่าจะไม่ธรรมดา เสียงน้ำโอ้โห ไม่รู้ว่าในไมค์ได้ยินหรือเปล่านะทีเสียงน้ำดังมากเลย ผมก็จะเดินเท้าลงไปนะฮะ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนสะพายกระเป๋าใหม่ก่อน ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยวันนี้ เอา ทางลงตรงนี้ไม่มีแล้วเหรอ ลงได้ไหมเนี่ย โอ้โหน้ำท่วมงานเข้าแล้วเรา ไปได้ยังไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ อุ้ย อุ้ยปลาเต็มเลย อันนี้เป็นปลาเล็กครับทุกท่าน เดี๋ยว ขอพับขากางเกงก่อน ไปพร้อมครับ โอ้โหปลาออกจากนาเยอะมาก แต่ตรงนี้เป็นปลาเล็ก ที่เราต้องการเป็นปลาใหญ่ FC ไปดูปลาใหญ่อยู่ตรงไหน นี่ก็เป็นเชือกที่ขึง ไล่นกนะฮะกันนกไว้ โอ้โหข้าวพี่บ่าวดูดิ เหลืองอลามไปหมดเลย โอ้เสียงนกมากินข้าว เหมือนก้มๆเงยๆตรงนู้นนะไม่รู้โอ้ ยกเป็นคุกะละมังเลยเหรอ ไปดูดิ เพราะว่าฝนตกทั้งคืนนะทุกท่านเมื่อคืน ตกหนักมาก น้ำล้นในนานะฮะ บางทีปลามันก็ที่อยู่ในนาเนาะก็อาจจะออกนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่น้ำล้นหมดเลย ขาวๆนั่นคือน้ำนะฮะ นี่ไงกำลังเอาอยู่ตรงนี้ครับ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงนะฮะ โอ้ เยอะมากเลย
เอาวะ
โอ้นี่ปลากระดินกระดอนอยู่ตรงนี้เต็มเลย FC นี่
ปลาไป
ปลาเต็มเลย
เออ
เอ้า
หมดแล้ว
อะไรนี่
มันเส้นเรื่อยเส้นตลอด
ไอ้ย่า โอ้ FC
ก็ตะกี้
ข้างหน้าดิ
ปลาเป็นถังเลยครับ
น้อย
โอ้เลย
โอ้แน่เนี่ย
โอ้โหอะไรเนี่ย
หอย
หอยเป็นกระสอบเลยครับ
ฮะ
นี่ไป
เอาขึ้นไป
จิ๋ว
ช่างมันเพราะว่ามันอันตัวที่มันโดดหนีด้วยก็มี
นี่ฮะลงลี่ครับลงลี่
ไป
แต่ตาลองไปยกดูแป๊บเดียวเมื่อกี้มาอีกแล้ว
เหรอ มาอีกแล้วเหรอ
ไอ้เสหน้าเลยพี่บ่าว
กางเกงขายาวเดี๋ยวมันเปียกไม่ลงดีกว่า เพราะผมเตรียมตัวไปทำงานแล้วสิ นี่เดี๋ยวกางเกงจะเปียก โอ้พ่อได้ปลาไหลด้วย
อะไรก็มีนกก็มี
โอ้สุดยอดเลย
พี่บ่าว พี่บ่าว เอากระมังนะเดี๋ยวไปไว้หน้าบ้านเจ้า
เออ
เดี๋ยวไปเอาคู่
ไปเลย
โอ้มาถึงกำลังขนปลากันพอดี FC
ให้ปลาขึ้นเลย
ทีกี้กินสนุกเลยงานนี้ โอ้กำลังกินปลาอยู่
พี่ก็กินปลาดิบนะพี่น้อง
เดี๋ยวลูกมีทำไมเดี๋ยวยกทัวร์
นี่ขนาดเพิ่งยกใช่ไหม
ลงมาเรียบปลาทำไมมันลงวันเลย อีกขาลูก
ถ้าแบบนี้ยกทั้งวันนะพี่บ่าวบอกครับ
แป๊บเดียวในอันนี้คือตักไปแล้วนะ
เฮ้ย
นี่ปลาหอยมันแล้วหอยมันแล้วนี่เลยปลานี่
เหรอ
ตักไปแล้วนะแต่ว่ามันยังมีมาอีก
แต่ละรอบนี่คือยกทีนึงเกือบกิโลอ่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาทำงานมาดูทีนึง
ประมา ณ5 นาทีต่อ1 กิโลนะดูท่าทางแล้ว
5 นาทีต่อ1 กิโลนะครับ FC เป็น
ใช่
เดี๋ยว
ลูกปลาซิวล้วนๆปลาซิวปลาขาวนะฮะ
ปลาซิวเนี่ยมันไปทำปลาปลาร้าไปจ่อมอร่อย
ใช่
นะปลาซิวหรือว่าปลาขาวเล็กเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ปลาขาวเ
เฉพาะหอยก็ประมาณเกือบ100 โล FC ในกระสอบนี้
อันนี้ ตอนนี้หอยมาแล้วหอยมาแล้วหอยหมดแล้ว
รอบแรกคือหอยเยอะเนาะ
ใช่อันนี้ปลามีปลาคันนี้
อ๋อรอบหลังนี่คือจะมีแต่ปลาล้วนๆเลยหอยหมดแล้ว
เยอะ ตอนที่เราไปทำงานเราลงดูสักคันนึง
อ่ะฮะ
แต่รองว่า
เดี๋ยวแน่ โอ้ผมว่าแล้วถ้าฝนตกแบบนี้ปลาต้องลงเยอะผมก็เลยเดินลงมา
ปลาเรามันเยอะเกิน
นู่น ดูดิน้ำท่วมทางไม่มีทางไปเลย
ใช่นู่น ทางที่เราสัญจรไปมาฝั่งนู้นนะไปไม่ได้แล้ว
ใช่ท่วมเลย
น้ำท่วมหมดแล้วครับ
เพราะว่าปลามันหมดตะทุ่งไง
แล้วลี่ใหญ่ลงไหม
น้ำเยอะเกินไม่กล้าลง
อ๋อ น้ำเยอะมันน่าจะมีปลาใหญ่เนาะ
โอ้ยถ้าแบบ ถ้าเราทำดีๆมันก็พูดถึงเลยปลา
ใช่โอ้โห
นี่มันทีไงหน้ามันทีกันน้ำมันเลยไม่ระบายไง มันจะพังอะไรนะ
ปีหน้าเอาใหม่เนาะ
ใช่
ปีหน้าดัดแปลงใหม่
เพราะว่าปลามันหมดตะทุ่งไงลงมาตรงนี้ไง
ใช่ โอ้โหสุดตกใจเลยทีผมมาเจอมวลปลามหาศาล
โอ้ ที่หน้าปกเลย เฮ้ย
<laughs> นี่อย่างท่าน
รอสวัสดีครับ
ไป เดี๋ยวเราก็จะ เดินนะฮะ เดินทางกลับบ้านกันอันนี้เดินของจริงครับ FC เอ้าเฮ้ยเป็นอะไรนี่
ขึ้นหน่อย ถอยลืมดูหลังอย่าเดี๋ยวคลิปโอ้
ล่าสุดต้องซุกแล้วครับ
คิดเรื่องคลิปมากอย่างนี้เลย
โอ้โหงานเข้าเลย ถอยจนตก นาเลย FC นู่นร่องรอย มรสุม เนี่ยปลาก็กระจัดกระจายไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวอ้าง FC ก่อน
ปลาเยอะขึ้นฮะกางเกงขาดแล้วเหรอ โอ้โหเป้าขาดแล้วพี่บ่าว
โชว์ FC ก่อน
ล่าสุด นะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศยามเช้าเนาะมายามลี่ดักปลาของพี่บ่าวนะฮะเป็นปลานาล้วนๆครับปลาซิวพวกปลาซิวปลาขาวปลาตัวเล็กๆนะ5 นาทียกที5 นาทียกทีเนี่ยได้ประมาณเกือบ
ตามมา
กิโลนะครับปลาลงเยอะมาก สวัสดีครับ